สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงครับ นะครับ วันนี้ก็เรามาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ มาเจอกันรอบเย็นนะครับ วันนี้วันที่ สิบ สาม นะครับ วันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหว การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางและภาคเหนือวันนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ มาฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ พี่น้องชาวปะหล่องหรือว่าชาวตะอังนะครับ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับ การที่พี่น้องชาวตะอังนะครับ จะออกมา ก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ แต่วันนี้ ก็ทาง ฝั่งของพี่น้องชาวไทยใหญ่และ พระสงฆ์นะครับ ก็ออกมาคัดค้านนะครับ เนื่องจากพี่น้องชาวตะอังหรือว่าปะหล่องนะครับ ก็ เอา รัฐของไทยใหญ่เข้าไป รวมอยู่กับรัฐของพี่น้องชาวตะอังหรือว่าพี่น้องชาวปะหล่องนะครับ ก็ เอา รัฐของไทยใหญ่ทาง เจ็ดจังหวัดนะครับ เข้าไปรวมอยู่ใน เมืองของพี่น้องชาวตะอังเลยนะครับทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยใหญ่ของเราและพระสงฆ์นะครับ ก็ ออกมาแถลงข่าวนะครับ เรียกร้องไม่เห็นด้วยนะครับ ที่เอา จังหวัดของไทยใหญ่นะครับ ไปรวมอยู่กับ จังหวัดของพี่น้องชาวตะอังนะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือและในรัฐฉานภาคกลางนะครับ ก็ยัง เงียบอยู่นะครับ ก็ยัง ไม่ได้มีการสู้รบแต่อย่างไรนะครับ แต่ก็มี ภาพนะครับของทหารไทยใหญ่ อาร์ ซี เอส กลุ่มรัฐฉานใต้นะครับ ก็เหมือนจะเคลื่อนย้ายกำลังพล
ลงลาขอโทษ
นะครับ ก็ไม่รู้
เขาดาวไหนซึก
ว่าจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไปนะครับ
ไต้ปะถองวันเนี้ย
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ พี่น้องวันนี้กองกำลัง
ไอ้เดี๋ยวเมื่อขึ้นเฮือนเขาปะถองไอ้เออสุดที่เขาอยู่ปะถองนะ
ของรัฐฉานใต้หรือว่า อาร์ ซี เอส ของเจ้ายอดศึกนะครับ
โอ้
วันนี้ก็เคลื่อนย้ายกำลังพลนะครับ พี่น้องครับเรามาดูข่าว
เตะนะ
ความเคลื่อนไหวในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางกันบ้างนะครับ นั่นก็คือในพื้นที่ลอยหนนะครับ ลอยหนแห่งนี้นะครับ การสู้รบกันได้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมานะครับ ถึงเมื่อวานถึงเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ก็เสียงปืนก็สงบลงนะครับดูเหมือนว่า สถานการณ์ในพื้นที่ลอยคนแห่งนี้กลับมาปกติหรือไม่นะครับ ก็ยังไม่ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้อง ดู สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ แต่เมื่อวานนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ไม่มีการสู้รบใน พื้นที่ลอยฮนแต่อย่างไรนะครับ พี่น้องก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ ตอนนี้ปกตินะครับ ไม่มีการสู้รบแต่อย่างไรนะครับ ก็มีรายงานข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับ ในรัฐฉานภาคกลางในพื้นที่ลอยโฮนนะครับ ออกมาว่าวันนี้นะครับ ก็ บางข่าวบอกว่าทางกองกำลังรัฐฉานเหนือและกองทัพพม่าและกองทัพปล่องนะครับ TNLA ก็เลย ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ลอยโฮนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าข่าวนี้จริงหรือไม่นะครับ ก็ รอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ พี่น้อง แต่ผมคิดว่า น่าจะจริงนะครับ พี่น้องถ้ายังอยู่ก็น่าจะ มีการปะทะ สู้รบกันอยู่นะครับ แต่นี้สองวันแล้วนะครับ เมื่อวานกับวันนี้ไม่มีการสู้รบ เกิดขึ้นแต่อย่างไรนะครับ ในพื้นที่ลอยหนนะครับ แต่ก็มีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ อยู่ใกล้ลอยหนนะครับ ก็ บอกว่า ทางกองกำลังกองทัพพม่ากองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพปล่องนะครับ วันนี้ก็ ถอนกำลัง ออกไปจริงนะครับ แต่ ก็บอกว่าเพื่อที่จะไป เตรียมกำลังครับพี่น้องเตรียมกำลังให้มากกว่าเดิมนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาโจมตีครั้งใหม่นะครับ แต่ก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ พี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่ ใกล้ลอยหนนะครับ ก็บอกอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ จะจริงหรือไม่นะครับ ก็เปลี่ยนได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่า จากการสู้รบ ที่เกิดขึ้น สิบเอ็ด วันเต็มนะครับ ก็ไม่สามารถเอาชนะกองทัพรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส ของเจ้ายอดศึกได้นะครับ ก็ทางลุงปางพ้าผู้นำของกลุ่มรัฐฉานเหนือ เอส พี พี กลุ่มประลอง TNLA และกองทัพของลูกน้องกบฏมินออนไลน์นะครับ อาจจะไป วางแผนกันมาใหม่ครับพี่น้อง เนื่องจากแผนเดิมนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่สามารถทำอันตราย ให้กับกองทัพรัฐฉานใต้ได้นะครับ นี่ก็ผมคิดว่าเป็นที่มาของการ ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ลอยโฮนนะครับพี่น้องครับ ก็จากรายงานข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับ วันนี้กองทัพพม่าและกองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพปะหล่องนะครับ ทั้งหมดทั้งบาดเจ็บและล้มตายนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าคนนะครับ และทางฝั่งของกลุ่มรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส ของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็มีรายงานข่าวออกมาว่ามี ทหารของกลุ่มรัฐฉานใต้นะครับ ก็เลยเสียชีวิตไปประมาณสิบนายนะครับ พี่น้องและได้รับบาดเจ็บอีกประมาณสามนายนะครับ ก็สรุปก็ประมาณ สิบสามนายนะครับ บาดเจ็บ สามนายได้ไล่เสียชีวิตไปประมาณสิบนายนะครับ นี่ก็เป็นข่าว ในพื้นที่หลอยหนรัฐฉานภาคกลางครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็สถานการณ์ก็ยังปกตินะครับ วันนี้ถ้ามีรายงาน ความคืบหน้า อย่างไรนะครับ ก็จะมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับรู้กันต่อไปนะครับ ครับเรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับ พี่น้องครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ พี่น้องประชาชนชาวปลองหรือว่าชาวตะอังนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ ก็ออกมา แถลงข่าวนะครับ ว่าจะก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนขึ้นมาครับใน ทั้งหมดก็ประมาณเจ็ดจังหวัดนะครับ แต่ก็ ทั้งหมดนั้นนะครับ ก็อยู่ใน รัฐฉานนะครับ ก็ทำให้วันนี้นะครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและ พระสงฆ์นะครับ ก็ไม่พอใจนะครับ และ ออกมาตอบโต้นะครับ ทางฝั่งของ พี่น้องชาวตะอังหรือว่าปะหล่องนะครับ อย่าเอา จังหวัดของไทยใหญ่นะครับ ไปรวมอยู่กับจังหวัดของตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ ทางกลุ่มของพี่น้องประชาชนชาวไทยใหญ่และพระสงฆ์นะครับ ออกมา เรียกร้องและแถลงข่าวตอบโต้ทาง ฝั่งของพี่น้องชาวตะอังหรือว่าชาวปะหล่องนะครับ บอกว่าไม่เห็นเลยที่เอาจังหวัดของไทยใหญ่ไปรวม กับ จังหวัดของพี่น้องชาวปะหล่องนะครับ นั่นเองครับ ก็เรามาดูฟังข่าวกันนะครับว่า มียังไงบ้างนะครับ ที่พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและ พระสงฆ์นะครับเรียกออกมาแถลงข่าววันนี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยใหญ่และพระสงฆ์นะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวตอบโต้นะครับ ทางฝั่งของ กลุ่มพี่น้องชาวตะอังหรือว่าปะหล่องนะครับ ที่อยู่ในรัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ ก็บอกว่าไม่เห็นเลยนะครับ ที่ทาง ฝั่งของพี่น้องชาวตะอังหรือว่าปะหล่องครับ ที่ออกมาแถลงข่าวบอกว่า เจ็ดจังหวัดนะครับ นางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ ก็อันนี้ก็ทางพี่น้อง ชาวไทยใหญ่ของเราและพระสงฆ์นะครับ บอกว่าเจ็ดจังหวัดนั้นมันอยู่ในรัฐฉานนะครับ ไม่ได้อยู่ใน รัฐตะอังหรือว่าปะหล่องแต่อย่างไรนะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็ พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและพระสงฆ์นะครับ ออกมาแถลงข่าวตอบโต้พี่น้องชาว ตะอังหรือว่าปะหล่องนั่นเองครับ ทางกลุ่มของพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและพระสงฆ์นะครับ ก็เลยทำหนังสือไปถึง รัฐบาลเงานะครับ หรือว่า เอ็น ยู จี นะครับ รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเลยนะครับ บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการ ออกมาแถลงข่าวนะครับ ก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ ก็ เอาพื้นที่ของรัฐฉานเจ็ดจังหวัดไป รวมอยู่กับ รัฐของพี่น้องชาวตะอังหรือว่าปะหล่องนะครับ ก็ทางฝั่งพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราก็เลย ทำหนังสือนะครับ ถึงรัฐบาลเงาหรือว่า เอ็น ยู จี เลยนะครับ ก็เรามาดูกันว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ที่พี่น้องชาวตะอังนะครับ ที่ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนะครับ เอาจังหวัดของรัฐฉานเข้าไปรวมอยู่เลยนะครับ ก็หนึ่งครับก็เวงหมู่เจนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่รัฐฉานนะครับ เวงน้ำคำนะครับ จังหวัดที่สอง จังหวัดที่สามเวงน้ำตู้นะครับ จังหวัดที่สี่ เมืองจอกแมนะครับ ก็ มีอีก หลายเมืองนะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดเมืองนะครับ พี่น้องอันนี้ก็เจ็ดเมืองเจ็ดจังหวัดนะครับ ก็ทำให้ พี่น้องชาวไทยใหญ่และพระสงฆ์ไม่สบายใจนะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะที่เอา จังหวัดของไทยใหญ่นะครับ ก็ไปรวมกับ รัฐของพี่น้องชาวตะอังนั่นเองครับ ครับก็ต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ทางฝั่งของพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและพระสงฆ์นะครับ ก็ เตรียมที่จะทำหนังสือไปถึง รัฐบาลเงาหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับ เนื่องจากผมคิดว่า ทาง กลุ่มของพี่น้องชาวตะอังหรือว่าปะหลอกนะครับ น่าจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเงา หรือว่า เอ็น ยู จี แน่นอนนะครับ ที่ กล้าออกมาแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับการก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ นี่ก็ แถลงโต้กันไปมานะครับ ระหว่างพี่น้องชาวตะอังและพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ ครับผมคิดว่าในสุดตัวของผมนะครับ ก็ไม่เห็นด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่รัฐฉานนะครับ และพื้นที่ของพี่น้องชาวตะอังนะครับ ก็มี รัฐของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ติดกับรัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ ถ้าจะเอาจังหวัดของไทยใหญ่ ทางเจ็ดจังหวัดนะครับ ไปรวมอยู่เลยนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าวันหน้า ก็จังหวัดของไทยใหญ่ก็จะไปตกอยู่ ภายใต้การนำของ พี่น้องชาวตะอังหรือว่ากองทัพ ปะลอง TNLA นั่นเองครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ พี่น้องชาวตะอัง ก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามีไม่มีกองกำลังนะครับ ก็มีกองกำลัง ปลองหรือว่า TNLA นะครับ ที่มีปัญหากับกองทัพรัฐฉานใต้อยู่ณเวลานี้นะครับ นี่ก็เป็นที่มาของการแถลงข่าวตอบโต้พี่น้องชาวตะอังนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เจ็ดจังหวัดของรัฐฉานนะครับ ต้องไปตกอยู่ภายใต้การนำของกองทัพปลอง TNLA ในวันหน้านั่นเองครับ นี่ก็เป็นที่มาของการแถลงข่าวตอบโต้พี่น้องชาวตะอังวันนี้นะครับ ในผู้ที่เข้าร่วมนะครับรัฐบาลเก่าหรือว่า ซี อาร์ พี เอ็กซ์ หรือว่า เอ็น ยู จี นะครับ นั่นก็มันมีพรรคการเมืองของพี่น้องชาวตะอังรวมอยู่ด้วยนะครับ นั่นก็ผมคิดว่าเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่พี่น้องชาวตะอังที่กล้าออกมาแถลงข่าวจุดยืนนะครับ ที่จะก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ นี่ก็ผมคิดว่าเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งนะครับ ที่กล้าออกมาแถลงข่าวที่จะก่อตั้งกองกำลัง พี ดี เอฟ ในพื้นที่ของรัฐพี่น้องชาวตะอังนะครับ ที่อยู่ในทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ ไม่ใช่อยู่ในรัฐฉานนะครับ ก็อยู่ติดกับรัฐฉานนะครับนั่นก็คือเมืองน้ำชันและม่านต้งนะครับ ก็เอาจริงๆแล้วนะครับ ก็มีพื้นที่ไม่ค่อยกว้างใหญ่เท่าไหร่นะครับสำหรับพี่น้องชาวตะอังนะครับ แต่ก็ติดกับรัฐฉานภาคเหนือนะครับ เช่นเมืองจอกแมน้ำตู้ หรือว่าทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ ก็เป็นชายแดนติดต่อกันนะครับ ก็น่าจะต้องดูสถานการณ์ต่อไปนะครับ พี่น้องว่าต่อจากนี้ไปนะครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและพี่น้องชาวตะอังนะครับ จะมีปัญหากันไหมนะครับ อย่างกองทัพรัฐฉานใต้และกองทัพปลอง TNLA นะครับ ที่มีการสู้รบกันอยู่วันนี้นะครับ เนื่องจากกองทัพปลอง TNLA เป็นพันธมิตรกับกองทัพรัฐฉานเหนือ sspp นั่นเองครับ ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดไปประการใดหรือว่าพูดไปไม่ถูกใจก็ขออภัยนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ